ก็หวัดดีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาทำดิสเบรกอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าดิสเบรกวันนี้ผมเอาไว้ข้างบนนะครับผม เอาไว้ข้างบนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็พ่นสีด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็จะ มี หอมันนูนเฉยๆนะครับ นี้ จะมีฟองอากาศบ้างนะฝนมันตกนะครับผม สีมัน แห้งไม่ค่อยดีนะครับ นี่ น่าจะเป็นฟองอากาศเฉยๆนะครับ มือเปื้อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ทำออกมาแล้ว ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็เลย ถ่ายให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ นี่เสียงลูกปืนล้อหลังเขานะมันดังนะครับ เดี๋ยวได้เปลี่ยนให้อยู่นะครับ เดี๋ยวก็ กลับไปก่อนนะครับ วันนี้ขับมาแค่ตัวรถแบบประมาณนี้นะครับ ขับมาทำที่นี่มาเชื่อมครับ สายมันยาวไม่พอก็เลยเอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ เปลี่ยนแนวนะครับผมจาก เปลี่ยนแนวแบบว่า จากจับหลังก็มาจับจากจับหลังตรงนี้นะครับ แล้วมาจับตรงนี้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ งาน เชื่อม ของช่อง พีพี วิว นะครับ ว่างานเชื่อมช่อง พีพี วิว นี่มันจะ เป็นขาอาร์มงานสร้างได้ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จริงๆก็ไม่ได้สวยหรูมากมายนะครับ แต่ว่ามันก็ ดีเยอะนะครับ เดี๋ยวกำให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นรถพี่วินแถวๆไอ้บางซื่อนะครับผม บางซื่อเตาปูนนะครับ ที่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ กำเบรกให้ดูด้วยนะครับ แน่นดีนะครับ นี้เป็นปั๊ม NMAX นะครับ NMAX บนนะครับ ที่ซื้อจากผมเองนะครับผม โอเคนะครับ เป็นปั๊ม NMAX แท้นะครับ สายก็สายของผมเองนะครับ นี่ก็ผมก็จะเดินทางกลับไปแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ต้องไปประกอบก่อน วันนี้ช่างพร หยุดด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ ช่างพรหยุดด้วยก็เลย รีบมาทำนะครับ รีบมาทำรีบมาเชื่อมนะครับ แต่ว่าพี่เจ้าของรถเขาวันนี้เขาไม่ได้มาเขาติดธุระนะครับ ก็เลย เอารถผมไป ทำงานก่อนนะครับ อันนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับผมเสร็จสมบูรณ์ เป็นปั๊ม NMAX นะครับผมเป็นปั๊ม NMAX ข้างล่างนะครับ ต้องไปเปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ให้พี่เขาด้วย นี่ก็เอามาทำเบรกก่อนนะครับ กินเต็มจานเหมือนเดิมนะครับ กินเต็มจานเหมือนเดิมนะครับ ปั๊ม NMAX แท้นะครับถ้า สมมุติว่าใครใส่ปั๊มแท้พวกปั๊ม NMAX XMAX ผมก็จะพามาเชื่อมแบบนี้นะครับก็จะพามาเชื่อมแบบ เป็นอาร์มงานสร้างไปเลยนะครับให้มัน อยู่ตำแหน่งแบบนี้เลยตลอดเวลาละกันนะครับอันนี้มันเป็นลวดลายนะครับ ให้แต่งลวดลายให้หน่อยนะครับนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่าอยู่ดีนะครับใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับต้องกลับก่อนเดี๋ยวต้องใส่ท่อก่อนครับใส่ท่อแล้วก็กลับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งตอนเสร็จนะครับผม ก็อยู่ที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เสร็จอันนี้ก็เปลี่ยนลูกปืน ชุดนี้ด้วยนะครับผม service ให้หลายอย่างนะครับทำดิสเบรกแล้วก็ทำชุดข้างนะครับคันนี้นะครับ ปรับความแรงนะครับให้เป็น100นะครับอันนี้ก็แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนด้วยลูกปืนแตกนะครับผม ตีออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับลูกปืนนะครับ แล้วก็จะ ลูกปืนลูกนี้นะครับที่มันแตกนะครับ ซื้อมาใหม่แล้วนะครับเนี่ย มือเปื้อนๆหน่อย นี่เบอร์นี่ครับเบอร์ลูกปืนเบอร์นี้นะครับ <laughs> นี่มีลูกค้ามาอีกคนหนึ่งมาจาก สุขุมวิทมาจากอ่อนนุชเลยเนาะมันปะมาจากอ่อนนุชเหมือนเดิมนะครับนี่มาเที่ยวนะครับผมมาเที่ยว <laughs> โอเคเดี๋ยวผม ไม่รู้ช่องอะไร YouTube ช่องอะไรไม่รู้
ยังไม่มี
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมประกอบก่อนนะครับ นี่อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่าย FC ด้วยอีกคันหนึ่งนะครับคันสีขาว <laughs> FC ต่อไปต่อมาเดี๋ยวอนาคตก็เป็นยูทูบเบอร์เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวยัดเยียดให้สร้างช่อง YouTube กัน อยู่แถวๆอ่อนนุชนะครับฝากติดตามด้วยนะครับคนคนนี้นะครับ212ทะเบียน212นะครับวินมอเตอร์ไซค์ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดิสเบรก แบบเชื่อมอาร์มนะครับ แบบ150เอ้ยแบบทรง150ละ125นะครับ แบบเชื่อมอาร์มติด นี่ผมก็เช็ดนิดหน่อยนะครับก็ให้มันสะอาดนิดหน่อยนะครับมันเปื้อนขี้ดินมาเยอะนะครับ นี่แล้วผมจะให้ดูก็ จุดนี้นะครับ ที่เชื่อมมานะครับ ก็จะเป็นอาร์มงานสร้างเล็กๆน้อยๆนะครับที่พอจะทำให้ได้นะครับเพราะว่ามันแคบนะครับอันนี้เป็นปั๊มแท้ NMAX หลังนะครับ ปั๊มแท้ NMAX หลังผมก็ ทำรูขึ้นมาใหม่นะครับทำรูล่างขึ้นมาใหม่แล้วก็ผมล็อก สายที่ตรงนี้ครับความแน่นหนาล็อกเลยนะครับแล้วก็ล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะให้มันมีความแน่นที่2ชั้นคอมันจะได้ไม่หักนะครับผมแล้วก็ข้างในนี้ผมก็จะรัด ไม่ให้มันโดน ของมีคมข้างในตรงนี้นะครับก็รัดไว้นะครับแล้วก็ เก็บสายตรงนี้จนแบบ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ปั๊มแท้ทั้งหมดนะครับแล้ว ก็เป็นจานแต่ว่าจานเป็นจาน ไม่แท้นะครับจานทั่วไปนะครับผมที่ซื้อตามร้านทั่วไปนะครับ แต่ว่าล้อลื่นนะครับมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างบนกันบ้างนะครับ ข้างบนด้านหน้าครับ ด้านหน้าด้านขวานี่ก็จะใช้ปั๊มเดิมอยู่นะครับปั๊มเดิมอยู่นะครับแล้วก็ ส่วนมาปั๊มทางซ้ายนี่ ผมก็ ตัดแต่งให้มันได้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่พอดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ ดูสวยงามอยู่เหมือนกันนะครับ ปั๊มมันเตี้ยนะครับ ปั๊มมันจะเตี้ยๆหน่อยนะครับ ตัด
สวยสวย
ไป สวยสวย ปาแทบว่าใครปาดให้เอาไหม
ปาดปาดปาด
คันนี้ก็ อยากปาดเหมือนกันครับ FC มาเที่ยวนะครับมาเล่นนะครับมาจากแถวแถวอ่อนนุชนะครับ มาไกลแต่ชอบมาก็โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับที่ ชอบในสไตล์ตามแบบของผมนะครับ ก็เลยช่วยซ่อมแซมรถนะครับ <laughs> ช่วยซ่อมแซมรถให้เขาซ่อมแซมเองนะครับผม นี่ก็เป็นเบรกด้านซ้ายของ NMAX นะครับผมข้างบนนี้เป็น NMAX หนึบมากๆนะครับต่อตึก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 เลยนะครับ ทำแท้ทั้งหมดนะครับคันนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจก็ ทักมาที่ YouTube พีพี วิว ของผมนะครับหรือว่าไปที่ Facebook ของผมนะครับ ไปที่ Facebook นะครับหรือว่า เข้าไปที่เพจ พีพี วิว ซ่อมรถจักรยานยนต์หรือว่าแปลงดิสเบรคหลังนะครับ เข้าส่งข้อความไปหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะตอบกลับมานะครับโดยมากผมจะเริ่มพัฒนาไปเป็นเชื่อมแล้วนะครับรุ่น 125 ตัวใหม่หรือว่ารุ่น 150 ตัวใหม่ผมจะ ปรับไปเป็นงานเชื่อม เยอะแล้วนะครับเพราะว่าถ้างานแบบว่าถ้าเป็นงานเจาะแบบนี้มันพื้นที่มันเล็กมันจะเจาะยากนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นงานเชื่อมแทบทั้งหมดแต่ว่ารุ่นตัวอาร์มยาวนี่ยังยึดน็อตได้อยู่นะครับราคาต้นทุนต่ำก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ราคาต้นทุนก็จะเพิ่มมาอีกประมาณ 1,000นี่นะครับ สำหรับ ใครที่อยาก ติดตั้งรุ่นนี้นะครับก็จะเพิ่มนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นงานเชื่อมงานอาร์ม ทำอาร์มเสร็จนะครับเชื่อมเสร็จผมก็จะ ให้เขาพ่นสีให้ด้วยนะครับ รายละเอียดก็ต้องจ่าย ที่ร้านเชื่อมเขาอีกทีหนึ่งนะครับมันก็เลยต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นมาอีก เท่าตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้หากใครสนใจก็ทักทายมาหาผมนะครับ โอเคนะครับขอจบคลิปเท่านี้นะครับเอาบ๊ายบายหน่อยครับสุดหล่อบ๊ายบายครับมาบ่อยขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย